ก็ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และ ครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ทางช่องก็ได้นำ พระปิดตา ยุคต้น เป็นของหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับ หรือ วัดบพิตรพิมุข ซึ่งเป็น เป็นพระซึ่งท่านได้ สร้างไว้ในยุคแรกนะครับ ที่ท่านได้ทำการ สร้างพระ ก็คือพระปิดตา มีเนื้อผงคลุกลัก และก็เนื้อผงมหาพุทธคุณนะครับ มีเนื้อผงว่านนะครับ ก็ ท่านสร้างไว้หลายวาระ แต่ละวาระก็คือทำทำทุกปีนะครับที่มามีมีมีงานบุญประจำปีนะครับท่านสร้างทุกปีนะครับแต่จำนวนนั้นไม่มีไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ ไม่มีไม่เป็นที่แน่ชัดไม่มีการบันทึกที่แน่ชัดว่าสร้างปีละกี่องค์ สร้างจำนวนเท่าใด จุดนี้ผมก็คิดว่า น่าจะขึ้นอยู่กับมวลสารที่ ที่ท่านหามาได้นะครับ แต่ละปีแต่ละลักษณะของมวลสาร ในความเข้าใจของผมแล้วก็การศึกษาที่ผม ค้นค้นคว้ามานะครับ ก็มีทั้ง มีเนื้อผงว่านนะครับ เนื้อผงว่าน เนื้อผงยา แล้วก็มี มีชุบ ก็คือชุบจุ่มด้วยน้ำมันตังอิ๊วนะครับ จุ่มน้ำมันตังอิ๊ว ซึ่งลักษณะของสีสันก็จะ ไม่มีความ แน่นอนนะครับจะไม่แน่นอนนะครับ แล้วแต่จะแก่อ่อนก็ขึ้นอยู่กับมวลสารที่มาผสมครับเพราะว่า บางครั้งก็มีน้ำว่าน เยอะ ก็จะทำให้สีออกคล้ำ ลักษณะที่ไม่ได้จุ่มรักนะครับไม่ได้คลุกรักนะครับ วันนี้เรามาจะพามาดู เนื้อผงมหาพุทธคุณนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ มาดู คือความสวยงามนะครับตรงนี้ เป็นพระที่ค่อนข้างจะ ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจะเป็นพิมพ์เดียวกับองค์ฝั่งตะกรุดทองคำนะครับเป็นพิมพ์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆดูอัตลักษณ์โดยรอบนะครับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะหลังเบี้ยนะครับ ใช้มือ การกดการปั้นนะครับการแต่ง ใช้มือ ทำการกดลักษณะนี้อย่าจะเห็นขอบ ขอบพิมพ์นะครับขอบแม่พิมพ์นะครับ ส่วนเนื้อที่เหลือก็จะเป็นเนื้อล้นนะครับเนื้อเกิน ส่วนมากเขาจะปั้นแบบพอดีพอดีนะครับ จะเห็นแค่เป็นปีกครับจะไม่เหลือจนจนมากนะครับจนปริจนเกินนะครับ อันนี้เป็นอ่าเป็นเป็นยุคต้นนะครับเป็นยุคแรกที่หลวงปู่ท่านได้ทำไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันครับ เพื่อนๆดูนะครับ สังเกตนะครับ ว่ามวลสารท่านนี่ เนื้อออกมามีผงพุทธคุณมหาพุทธคุณเยอะนะครับ รวมถึงผงว่านนะครับ เพราะว่า หลวงปู่ไข่ท่านเน้นในเรื่อง คงกระพันชาตรีครับเพราะฉะนั้นแล้วผงว่านต้องเยอะ ต้องมีผงว่านผสม ในองค์พระทุกองค์ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างจึงไม่สามารถระบุได้นะครับไม่สามารถจะระบุได้ว่าปีหนึ่งสร้างกี่องค์ ท่านสร้างมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นระยะเวลาสิบกว่าปี แต่ละปีแต่ละครั้ง ไม่มีจำนวนที่แน่นอน อาจจะปีละ สมมุตินะครับสมมุตินะครับ ปีละ สี่สิบองค์สามสิบองค์ยี่สิบองค์ แล้วแต่มวลสารที่หามาได้ครับ เพราะว่าการผสม ผงพุทธคุณนะครับ ก็ต้องมีครบนะครับ ถึงจะทำได้นะครับในความเชื่อทาง วิชาอาคมนะครับเพื่อนๆ ดูร่องรอยการ ขอบแม่พิมพ์นะครับอันนี้คือการปั้น มีขอบพิมพ์นะครับเห็นไหม จะต้องมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ที่ที่ไม่มีก็มีนะครับซึ่งเป็นแบบ กดแล้วไม่มีไม่มีรอยขอบแบบนี้ก็มีนะครับ ลักษณะนี้คือเนื้อมันจะเหลือออกมาครับถึงจะได้เห็นขอบพิมพ์ครับฝั่งนี้เนื้อไม่เหลือนะครับแต่ก็ยังมีร่องรอยเห็นไหมครับ นิดๆนะครับ ฝั่งนี้เนื้อไม่เหลือนะครับ คือเนื้อที่ออกมาเป็นสีนี้เพราะว่า ลักษณะนี้คือเป็นเนื้อที่จุ่มน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ที่ชุบน้ำมันตังอิ๋วมันนะครับ จะออกเหลือง เหลืองออกน้ำตาลนะครับ ซึ่งผงพุทธคุณจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นสีขาว แล้วก็ผสมด้วย ว่าน แล้วก็ผงยาก็น่าจะมีสีดำ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะสีน้ำตาล ผสมกันแล้วตำ คลุกเคล้ากันแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ แต่ องค์นี้ผมดูแล้ว เพื่อนๆสังเกตนะครับ ใต้แขนนี่ครับเป็นฟองแบบฟอง ในซอกแขนนะครับเป็นฟองแบบฟองเต้าหู้นะครับ ความเก่านะครับ องค์นี้เก่าจริงครับดูผิวครับ ดูพื้นที่ใต้ศอกนะครับที่ติดกับหัวเข่านะครับ ขึ้นเป็นขุยมาเลยครับ เป็นเหมือน น้ำเทียนไข่หรืออะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่นะครับแข็งนะครับแข็ง เพื่อนๆดูสังเกตผิวนะครับ ลักษณะของสีผิว ก็คือ หลวงพ่อท่านจะมีอยู่สองลักษณะนะครับซึ่งเป็นผิวดำเลยอ่าผิวดำเลยผิวดำก็คือจะเป็น อ่าแบบนี้นะครับอ่าซึ่งอ่าเป็นผง ซึ่งทำการเผาแล้วก็ องค์นี้ลงรักปิดทองนะครับอ่าองค์รักเขาเรียกว่าผงคุกรักครับลักษณะทรงพิมพ์นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้พิมพ์เดียวกันนะครับเพื่อนๆพิมพ์เดียวกันนะครับ องค์นี้ก็ยังมีขอบให้เห็นไหมครับ ขอบเหลือเนื้อเกินนะครับลักษณะนี้นะครับแต่องค์นี้พิเศษคือฝังตะกรุดทองคำครับเพื่อนๆองค์นี้เป็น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 เขาเรียกว่า top secret ลักษณะนั้นนะครับก็คือว่าอยู่จุดสูงสุดของ หลวงปู่ไข่แล้วครับเป็นพระปิดตานะครับ ส่วนองค์นี้ก็ ก็คือ จัดสร้างไปตามวาระนะครับ ซึ่งจะแจก ชาวบ้านและก็กรรมการนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่มา ทำบุญนะครับ สมัยก่อนนี้ก็มาทำบุญไม่ต้องเยอะนะครับ ก็จะได้แจกมาก็ทำบุญไม่ต้องเยอะครับ สองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาทก็ยังได้ครับ ค่าเงินไม่เหมือนสมัยนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่สองสี่หกศูนย์นู้นโอ้โหเป็นสิบสตางค์นี้ก็เยอะยี่สิบสตางค์นี้ก็เยอะแล้วนะครับ สมัยนู้น เพราะว่า ตัวเราเองอะชุดชุดยุคเก้าสิบก็ยังเกิดไม่ทันเลยครับผมนี่ยุคเก้าสิบยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วพ่อผมก็ยังไม่ทันเลยอ่าเพื่อนๆก็ต้องคิดข้อนี้ แล้วก็พิจารณานะครับอ่าใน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 เนื้อ ในความเก่า อ่าเพราะว่า ลักษณะ ความเก่าของผิว อ่า เพื่อนๆดูนะครับ อ่า อันนี้คือผิวเดิมเลยนะครับธรรมชาติเลยนะครับ แล้วท่านก็เป็นอะไรที่ดูง่ายนะครับ คลาสสิกอ่ะ สุดยอดอ่ะแล้วมีเหมือนฟองเต้าหู้เลยอยู่ในซอกและความเก่านะครับนี่ความเก่าอ่า อันนี้คือบ่งบอกถึงความเก่านะครับ แต่พระค่อนข้างจะเก็บดีนะครับ สภาพนี้ถือว่าเก็บดีเลยครับ แล้วก็มีความสวยงาม ของทรงพิมพ์ในในองค์ท่านอยู่แล้วนะครับ ดูเนื้อนะครับ สุดยอดเลย ก็ลักษณะนี้ก็คือ จุ่มน้ำมันตังอิ๊วนะครับเพื่อนๆซึ่งรักษาเนื้อพระนะครับ ซึ่งจะซึมเข้าไปในข้างในเนื้อเลยนะครับ หลังจากปั๊มมาแล้วก็ทำการจุ่มเลยนะครับ นี่ ก็คือผมไม่ได้ พูดมาเองนะครับอันนี้คือมาตามตำรานะครับมาตามตำราที่ ครูบาอาจารย์ท่านบอกสอนไว้นะครับ ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน ก็ อยากได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษากัน อ๋อถ้าใครมีแบบนี้ลักษณะนี้ก็ยินดีด้วยครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณมีพระแท้ไว้ครอบครองนะครับ ก็ ก็หลวงพ่อก็ในในในตำราก็บอกแล้วนะครับว่าไม่มีความแน่นอนนะครับการสร้างทุกปีนะครับแต่จะสร้างไม่เยอะนะครับแล้วแต่จะหามวลสารมาได้อ่า เพราะว่าการทำทุกครั้งต้องมีมวลสารครบนะครับ จนฝ่า จนถึงปีสองสี่เจ็ดสองนะครับท่านถึงได้สร้างเป็นเหรียญเหรียญเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญเหรียญรูปไข่นะครับตรงนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ก็ จะนำเสนอในสิ่งที่ ดีที่สุด สำหรับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็จะนำความรู้ที่มีอยู่ มาแบ่งปันกัน มาแบ่งปันกันครับสิ่งไหนที่ เรารู้หรือเขาไม่รู้หรือว่าเราไม่รู้ก็แบ่งปันกันครับ ก็น้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆท่านท่านใดนะครับสนใจ ก็มาคุยมาทักมาคุยกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีมีความสุขทุกๆคนสวัสดีครับ